กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel คือเก่าพี่น้องมื้อนี้กะ มื้อนี้บ่าวยาวกะ ยังอยู่เฮือนบ่าวยาวอยู่เนาะ บ่าวยาวสิออกไปหาสาวคนหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นได้โทรเข้ามาขอความช่วยเหลือจากบ่าวยาว แล้วก็ทางบ่เตียงเพิ่นพร้อมแล้วเนาะ ว่าเพิ่นบ่มีเงินค่ารักษา เพิ่นพาใส่ติ่ง ปาดใส่ติ่งเพิ่นน่ะเนาะบัดนี้บ่เตียงก็เลยให้บ่าวยาวออกไปเบิ่งก่อนเนาะ ถ้าเพิ่นหนักแฮง บ่มีเงินรักษาก็ ต้องการความช่วยเหลือด่วนก็บ่าวยาวก็ต้อง ขอความช่วยเหลือจากบ่เตียงอีกทีเนาะบ่าวยาวสิออกไปเบิ่งก่อน ว่าเป็นจั่งใดก็ แต่ก่อนสิไปก็บ่าวยาวก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวยาวคือเก่าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยาวเฮ็ดคลิปคลิปต่อไปเนาะโอเคพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลย ไปเลยพี่น้อง ไปกับคำลาเบียบของบ่าวยาวเลยเนาะ วันนี้บ่าวยาวสิ พายออกไปจาก ทางออกจากบ้านเฮือนบ่าวยาวเองเลยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่าวยาวก็ได้มาฮอด โรงหมอหรือโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแต่บ่าวยาวก็ยังบ่ฮู้หรอกว่าเพิ่น ชื่อเรียงนามอิหยังเนาะ ก็บ่าวยาวก็ได้ถามเพิ่น น้องหรือแม่เพิ่นบ่จั่งใดก็บ่าวยาวก็ยังบ่ฮู้ ว่าถ่ายคลิปได้บ่เนาะ ก็เลยให้เพิ่นไปถามเพิ่นว่าถ่ายได้อยู่ บ่าวยาวก็สิไปถ่ายไปสัมภาษณ์เบิ่งเนาะ ก็อยู่โรงหมอ กุ่มเนาะพี่น้อง เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตคือเก่า เส้นทางเลข เก้าเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดกันเนาะไปเบิ่งไปชมกันเลย อ๋อเจ้าสบายดี
สบายดี
เลยเลยเลยอ่ะเจ้าถือผ้าอยู่บ่
นี่
ฮะ
นี่โอ้นั้น
โอ้
ยังพอผ่า
นะพี่น้อง
ใส่ที่เมื่อย
เลยเลยผ้าเรียบร้อยแล้วบ่นี่นะ
ผ่าแล้วแต่บ่มีเงินจ่าย
จ้าจ้าจ้า อ่ะ สิรบกวนน้องเพิ่นบ่เนาะ แป๊บหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันผู้ใดเป็นแม่เพิ่นเนาะ
พอดี
อ๋อผู้นี้เป็นแม่เนาะจ้าจ้าจ้า อันแม่แม่อยู่บ้านไหนเนี่ย
ดอกมะแงว
อ๋อลงบักแง้วอีกแล้ว <laughs> อ๋อคนบ้านหนองแง้วเนาะพี่น้องจ้า กะเพิ่นได้ติดต่อหาบ่ยาวเนาะว่าอัน ทาง Facebook ของบ่ยาวแหละแต่ว่าบ่เตียงเพิ่นก็ติดต่อหาอยู่ กะ บ่เตียงเพิ่นให้บ่ยาวออกมาเบิ่งก่อนเนาะว่าเป็นจั่งใดกะ เพราะว่า ถ้าต้องการความช่วยเหลือหนักแรงอีหลีก็บ่เตียงสิมาทีหลังเนาะ มีโทษเด้อมีตู้ชื่อหยังเนาะ
ปิ้น
ฮะ
ปิ้น
ปี้นจ้ามีตู้ปี้นเนาะ ผู้นี้เอื้อยบ่คือนะ
เอ้ย
โดยเอื้อย
เอื้อยจ้าเราถือพายเลยพี่น้อง <sighs>
บ่มีเงินรักษาน้อง
มาแต่หึงแล้วบ่นี่
หาก็มาเมื่อเช้านี่ก็เลยเข้าห้องผ่าตัดเลย
อ๋อ
สติงมันสิแตกกันนะ
แบบ เป็นหนักแห้งแล้วมันสิแตกเลย
จ้าจ้าจ้า
เจ็บได้สามสี่มื้อเลย
อ๋อตรวจเห็นแต่หึงแล้วบ่
บ่ได้ตรวจมันบ่มีนี่นะ
บ่ บ่มีเงินมา
สติงนะ
จ้าจ้าโอ้
พอดีมาฮอดมือหมอพอดีมันแตกพอดี
อันนี้นะ เอาใช้กล้อง นะพี่น้องอันมื้อเช้านี่เพิ่นห้าสิบบาทเอามื้อเช้านี่เด้ใส่ติ่งอะ จ้าจ้าขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อคำว่า คำว่าอันพี่น้องบ่อยากเห็นก็พอละเพิ่นบ่
พอดีฮอดมามือหมอก็
เอ้ยเอ้ยชื่อหยังเนาะ
รอ
ชื่อโล
หล่ออ๋อหล่อมันบ่
นะนะ
นางรอ
<laughs> จ้าจ้าจ้า อันอายุจักปีแม่ตู้
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด อันเอ้ยเด้
เก้าเก้า
เก้าเก้า
สามเก้าปี อ่า มีอันพ่อแม่พี่น้องจักคนเนาะ พี่น้องเจ้า
บ่มีได้ก่อนนะ
บ่มีพี่น้องเลย
บ่
บ่มีพี่น้อง
เพิ่นตัดเบิดนะทุกอย่างเพิ่นตัดเบิด
มี จ้าจ้า มีลูกจักคนน่ะ
มีชิปคนลูกนะหากบ่มีผู้ใดบ่มี
สิบคน โอ้สิบ
เจ็บเป็นก็เลยบ่มีเงินรักษา อยากขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจบุญ
จ้าจ้าอัน ให้นาตะกร้าเจ้าเด้อจ้ะ
บ่มี
บ่มี อ๋องัวควายก็บ่มีเลยติ
บ่
พอพอได้มาขายอันรักษาน้องเนาะ จ้าจ้า
น้องอยู่บ้านกับไข่พ่อน้องอ้ายกับพ่ออ้าย
อันนี้ลูกแม่เดียวกันเบิดบ่นี่
โดย
อ๋อ
ค่อยก็เป็นคนที่แชทหาเจ้า
จ้าจ้า เนาะพี่น้องก็คือ บ่ยาวก็มาเบิ่งแหละเนาะก็ คนบ้านหนองบักแง้วพี่น้องคนบ้านหนองบักแง้วคือเก่าก็ เพิ่นก็พอสิรู้แหล้วเนาะว่าอันบ่เตียงกับบ่ยาว หาช่วยเหลือคนทุกข์คนยากเนาะเพราะว่ามันบ่แง้วก็ โด่งดังอยู่แล้วเนาะจากช่องบ่ยาวกับช่องบ่เตียงก็เนาะ เพิ่นก็บ่มีความหม้องหา หม้องช่วยเหลือบ่ได้แหล้วเนาะเพิ่นก็เลยโทรหาบ่ยาวกับบ่เตียงเนาะพี่น้อง จ้าจ้า อันน้องเพิ่นเป็นมาแต่เหิงแล้วบ่จักอยู่บ่ว่าเพิ่นเป็นไส้ติ่ง
สามเบอร์มันเจ็บนะนี่ฮะ
เจ็บมาก่อนนะว่าไป
แต่
อ๋
มันบัดหลายได้
กวด ว่าเป็นมะไข้หลังนะนะ
อ
บีกับพ่อบีอันนั้นทงบีอะเดี๋ยวนี้
จ้าจ้าจ้า
ตัด
มีผัวเมียผัวเอาเมียใหม่
แบบ
อันน้องมีครอบครัวแล้วบ่เคยมีครอบครัว
มีแล้วแต่ว่าผัวเพิ่นไปเอาเมียใหม่
อ๋อมี
เลี้ยงลูกคำพร้าบ่นะหลานคำพร้า
ลูกมีลูกบ่
มีผู้หนึ่งลูกเพิ่นก็เที่ยวแต่ซอกเลยเลยแบบเป็นมามุงอะนะ
มีผู้หนึ่ง
ลูกสาวเพิ่นหาก็ได้สองปี
อ๋อ จ้าจ้า
มีแต่แนวเป็นอ้ายก็เป็นไข้หลังน้องอยู่เฮือนก็ไข้หลานก็พอหลานชกบัดผู้นี้บัดมาผ่าตัด
จ้าอันเรือนอยู่ไสเนาะโทษนะ
เฮือนเฮือนข่อยที่ว่าอ้ายเตียงเพิ่นมาไปซอยซื้อดินให้นี่
ทางเข้าเฮือนอาวิ
อ๋อที่ว่าสาวพินนั่นบ่
มันสิมีห่มลำไย หลายๆแถวนะ
โดย
แต่ว่าเคยเคยบ่เตียงเคยได้เคยช่วยเหลือยัง
เคยได้ช่วยเหลือแล้ว
เรื่องหยังเนาะ
เรื่องดินดอนตอนหญ้าแล้วบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซา
มีดิน
โ
แล้วเพิ่น
อาศัยอยู่
ล
หาก็ได้ช่วยเรื่องดิน
แบบดินคุณแม่อะนะ
จ้าจ้าบ่าวยาวก็บ่ได้ค่อยอันเบิ่งอยู่เนาะแต่ว่าก็บ่จบบ่ยาวก็จำบ่ได้เนาะมันหลายเคสเนาะโอ
เงินน้องก็สิห้างแล้วแหละ
้ก็คือ ก็คือสัมเคยสัมภาษณ์กับบ่เตียงได้แม่นบ่
โดย
จ้าซั้น
ที่ว่าปู่ของน้องตาบอดนั่นแหละ
อ๋อ
แบบน้องผู้นี้น่ะออกเรือนต่างหากอะนะ แล้วบัดนี้น้องผู้นี้น่ะยังอยู่กับแม่
จ้า โดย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 
ผู้นี้ก็มันออกต่างหากผู้นั้นก็ออกต่างหาก
ออกเบิดแล้ว
ผู้นี้ก็อยู่กับแม่มันแม่ก็บ่มีหยัง
จ้า
ผัวก็ว่าผัวป้า
น้องชื่อหยังเนาะ
แค่ว่า
แพรวาอายุจักปีอะแม่
เช้าปี
ซาวปีผัวเพิ่นก็เอาเมียใหม่อยู่บ้านนั้นบ่
ไทชิโน่ผัว
บ่
คนซิโนนี่
เพิ่นนะ
พี่น้อง
แหละ
โอ้โดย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 อ้ายเนาะพอจั่งว่าอั่นติดต่อหาบ่าวยาวกับบ่เตียงเพิ่นง่ายเนาะคนบ้านหนองบักแงวพี่น้องก็เคสเก่าล่ะเนาะก็เคสที่บ่เตียงเคยไปถ่ายซื้อดอกซื้อดินให้เพิ่นน่ะคือเพิ่นต้องการความช่วยเหลือ
เปิดเด้อ แบบบ่มีเงิน
ผ่าตัดตอนนี้บ่มีเงินผ่าตัด
ผ่าแล้วบ่มีเงินมีเงินจ่ายบัดนี้
แม่นผ่าเรียบร้อยแล้วแต่ บ่มีเงินรักษาหมอเพิ่นขอความช่วยเหลือเนาะอ่าเจ้าก็ก็เข้าไปหาเบิ่งคลิปของบ่เตียงเนาะว่าเลาแม่ตู้เลาคนใดก็เนาะน่าสิมีอยู่ในเคสของเพิ่นน่ะสัมภาษณ์บ่เตียงเคยสัมภาษณ์อยู่แต่บ่ยาวยังบ่เคยสัมภาษณ์แม่ตู้เพิ่นจักเทื่ออันประมาณเท่าใดเพิ่นเว้า
ยังบ่ฮู้ว่ะ
อ๋อเพิ่นยังบ่ได้แจ้งมาบ่
ยัง
ยัง
โดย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 
เพราะว่าบอกเพิ่นบ่มีเงินเด้นะแต่ว่ามาฮอดมือเพิ่นแล้วบ่เพิ่นปาดให้ก็บ่ได้หั้นนะแบบพอดีเพิ่นปาดแล้วพอดีสติงก็แตกเลยหั้นนะภายในแต่ฮอดมือหมอ
จ้าอ่า
น้องเจ็บสองสามมื้อแล้วว่าเจ็บท้องมากระเพาะขึ้น
แต่ก็
บ่ได้คิดว่าเป็นไส้ติ่งเพราะว่ามากวดชุก่อนเพิ่นเฮ็ดว่ามาไข้หลังว่ะน้องก็เลยว่ามาไข้หลังคือเจ็บอยู่ท้องแต่เก่ามาไข้หลังเจ็บอยู่หลัง
โดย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  โทษเด้อพี่น้องอัน
มันหลายแนวพยาธิมัน
เดี๋ยว ให้น้องคนนี้มานั่งเว้านำเป็นหยัง เอ่อพี่น้องแต่ละคนอันมีครอบครัวจักคนเด้อ
มีครอบครัวบ่สามคน
มีแต่สามนี่นะ
สามคนจ้านจักปีแล้วแต่ละคนแต่ละอันที่เป็นในครอบครัวน่ะ
ผู้หนึ่งก็ชาว
ข้อยนะฮะ
เจ้าเจ้าเท่าไหร่
ยี่สิบปียี่สิบสี่
สามปี เป็นเป็นน้องคนนั้นบ่คือเป็นเอื้อย
ยี่สิบสี่ปี
เอื้อย
เป็นเอื้อยมีอีกน้องผู้หนึ่งอะนะคะน้องผู้หนึ่งอยู่บ้านนะ
จ้าจ้าโดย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 แต่บ่ยาวก็คิดไว้อยู่ดอกพี่น้องว่าน่าสิเป็นบ้านหนองบักเงี้ยวน่ะแต่แบบแต่ก็อยากมาถามให้จากปากเองแหน่เนาะเพิ่นก็ได้ติดต่อหาบ่ยาวกับบ่เตียงเพิ่นน่ะแต่บ่เตียงเพิ่นให้บ่ยาวเข้ามาเบิ่งก่อนเนาะว่าสิเป็นจั่งใดก็แต่ก็ขอความช่วยเหลือด่วนพี่นี่บ่ยาวมาเห็นก็บ่ยาวสิอันลัดคิวหั้นแหละพี่น้องลัดคิวเคสอื่นได้แหละมื้อนี้น่ะสิอัปคลิปให้มันแล้วแล้วก็ลงไปเลยอะเนาะเพราะว่าการช่วยเหลือคนเจ็บคนเป็นมันสำคัญเนาะถ้ามีพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนอยากร่วมทำบุญกับน้อง
น้องแพรว่า
น้องแพรวาเนาะก็
โดย
ติดต่อสอบถามบ่าวยาวได้เนาะคนละเล็กคนละน้อยเนาะก็บ่ว่ากันหลายน้อยก็เนาะคนละสิบละซาวก็ได้คือกันแต่เพิ่นก็ยังบ่รู้ว่าค่ารักษาเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวบ่าวยาวก็สิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกเนาะบัดนี้เราเราอยากให้อันแม่ตู้อะกับเอื้อยกับน้องเพิ่นนี่เว้าผ่านกล้องหน่อยอะครับเพิ่นเห็นผู้ใหญ่เพิ่นเห็นหลายๆคนน่ะ
มันยังให้เพิ่น
ดี
ช่วยลูกช่วยหลานแหน่เด้อ
จ้าจ้าจ้า
บ่มีเงินรักษาน้องสาว
โดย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 อ่ะแม่ตู้แล้วเว้าเลย
อยากให้ช่วยต่อเหลือลูกลูกสาวและประตูใจดีเอ้ย
จ้าจ้า
มันบ่มีนี่แหละมันทุกข์มันยาก
โดยโดยโดย
นั่นแหละให้ช่วยนี่แหละ
จ้า
ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีสงสารเพิ่นเนาะขอขอมกขอบใจเนาะที่เพิ่นยังมีเมตตาช่วย
โดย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 
น้องของผู้ข้านี่
จ้าเจ้าก็แล้ว
เดี๋ยวนี้ต้องการเงินแต่บ่มีเงินรักษา
ผู้นี้ก็ถือฟ้าอยู่พี่น้อง <laughs> จักเดือนแล้วนี่
เจ็ดเดือนเลย
เจ็ดเดือนแล้วโดยโดยโดย
แต่เมื่อวานนี่ก็มีคนช่วยเหลือช่วยเหลือข่อยนะห้าแสน
แต่ว่าสิ
ช่วยมาฝากท้อง
มาแต่ไสเนาะ คนในบ้านนั่นบ่
คนแบบคนบ้านโนนหรือคนทางใดเพิ่นช่วยนะ
สิมาฝากท้องกับ
โดย
สิมาฝากท้อง
พี่น้องเจ็บอันนี้บัด
จ้าจ้าจ้า
แต่พอดีน้องเป็นแล้วก็โมใส่น้อง
ยังบ่ได้ไปฝากซ้ำจ้าจ้าก็คือท้องแก่แหละพี่น้อง
แบบมันเจ็บเลยนะเรายังมากวดเบิ่ง
จ้าจ้า โดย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 ก็วอนน่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเคสนี้ก็ถือว่าชีวิตของคนนั่นสุดๆน่ะเนาะจั่งใดก็ ขอพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนเบิ่งเนาะ บ่ช่วยเรื่องเงินเรื่องคำก็แชร์ให้หลายๆคนเห็นเนาะเพื่อผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนเห็นนี่เพิ่นอยากช่วยเนาะบางเทื่อเพิ่นบ่เห็นเพิ่นอยากเพิ่นรอการช่วยเหลือของคนอยู่ผู้ทุกข์ยากอยู่แล้วก็แชร์ให้เพิ่นเห็นเนาะ จ้ะแต่ บ่าวยาวสิมาเบิ่งให้บ่เตียงก่อนเนาะแต่บ่าวยาวก็ยังบ่ได้ช่วยเบื้องต้นดอกเพราะบ่เตียงเพิ่นสิเข้ามาอยู่ถ้ามันหนักแหละเพิ่นก็สิเข้ามาช่วยอยู่เนาะเพราะว่าก็คือเว้าง่ายๆก็
เพราะว่าตอนนี้ก็น้องก็เมื่อยอยู่เนาะเพิ่นใส่โอเค
จ้าจ้าก็คือเว้าง่ายๆก็ บ่เตียงเพิ่นก็ เรื่องเงินเรื่องคำเพิ่นก็สิมีผู้สนับสนุนหลายกว่าบ่าวยาวเนาะ เพิ่นก็สิช่วยได้หลายกว่าบ่าวยาวอยู่แล้วจ้าจ้าก็ เดี๋ยวบัดนี้เราอั่นสิขอตัวไปหาโทรหาบ่เตียงก่อนเด้อสะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกล้องแหน่จ้า ให้เบิ่งน้องอีกเทื่อเนาะพี่น้อง ก่อนสิปิดคลิปก็ โอเค เดี๋ยว เราไปหาโทรบ่ติหาบ่เตียงก่อนเด้อบัดนี้เด้อจ้าจ้าจ้าโอเคพี่น้องก็ บ่ยาวก็สิออกมาอัดคลิปอยู่ข้างนอกเนาะเพราะว่า ได้เข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็เป็น คนอยู่บ้านดงบักแงวพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องน่าสิรู้จักกันหลายคนเนาะที่พ่อตู้เลาตาบอดที่บ่เตียงเคยไปซื้อที่ให้อะเนาะ เลามีลูกสิบคนเนาะ แต่พอพอมาตอนนี้ก็ ลูกเพิ่นเนาะอีกคนหนึ่ง ผ่าไส้ติ่งออกพี่น้องบ่มีเงินรักษาขอความช่วยเหลือด่วน เคสนี้บ่ยาวก็ สิ ตัดคิวอันเคสที่บ่ยาวเคยถ่ายมาแล้วเนาะความช่วยเหลือต้องการความช่วยเหลือด่วนก็ บ่ยาวก็สิเอาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมื้อนี้เลยเนาะ ก็เคสนี้พอบ่ยาวก็ขอพ่อแม่พี่น้องวิงวอนพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนเนาะเคสนี้ถือว่า หนักเนาะ คือบ่มีเงินรักษา ก็อยากให้ลูกหายเนาะ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนอยากช่วยน้อง ก็ติดต่อสอบถามบ่ยาวมาได้คือเก่าเนาะร่วมทำบุญบ่ยาวสิเป็นสะพานบุญให้เด้อ ถ้ามานั่นก็บ่ยาวก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปของบ่ยาว บ่ยาวก็ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อบ่เจ็บบ่จนเพิ่นรวยแล้วก็ขอให้เพิ่นรวยขึ้นอีกสาธุขอให้เพิ่นสุขกายและสุขใจ คลิปนี้บ่ยาวก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่ยาวคือเก่าแล้วเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ยาวให้คลิปต่อไป บ่ยาวขอบคุณขอบคุณหลายๆที่พี่น้องบ่กดข้ามโฆษณาของบ่ยาวเนาะ บ่ยาวก็สิกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง